แล้วผมอยากรู้มากว่าความลับจักรวาลคืออะไร ผมจะกินน้ำยา speed แบบปกติกัน เรามาจะดูกันว่า speed ปกติมันจะอะไรยังไงเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะ เราจะเริ่มลุยกันแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะสุ่มสักประมาณสัก แปดหมื่น ก็พอ คือถ้าไม่ให้ dislike map นะเย้ไม่งั้น dislike นะเว้ย เฮ้ยทำไมกูเป็นคนมาทำคลิปแล้วอีกคนนึงมันจอแตกไม่หยุดวะ ครับทุกคนครับวันนี้เราอยู่กันใน Roblox ครับ เกมนี้ทุกคนน่าจะเห็นผ่านๆใน TikTok อยู่แล้วนะครับ เกมนี้มีชื่อว่าเกม Sol's RNG ครับ เป็นเกมที่คอนเซปต์ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรให้เล่นเลยนอกจากการสุ่มด้านล่างตรงนี้ครับ เพื่อตามหาเอฟเฟกต์แบบที่น้องผมใส่อยู่ครับหนึ่ง in ห้าพัน นี่ก็คือโอกาสออกเนี่ยหนึ่งใน ห้าพัน คนนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะมีตั้งแต่หนึ่งทับหนึ่งจนหนึ่งทับพันล้านเลย ซึ่งสูงสุดเนี่ยก็คือหนึ่งทับพันล้านครับ ซึ่งมันออกยากโคตรโคตรพันล้านคนเนี่ยจะออกสักหนึ่งคนโดยประมาณนะ ซึ่งผมก็ไม่ได้เป็นผู้เล่นใหม่อย่างไรนะครับ ผมเล่นมาแล้วประมาณ สาม วันนะครับ เพื่อหาเทคนิคต่างๆ ก่อนที่จะมาทำคลิปให้ทุกคนดูนั่นเอง ก็เล่นมา สาม วัน ผมสุ่มไปทั้งหมด เจ็ดหมื่นสี่พันสามสิบเจ็ด ครั้งนะครับ ซึ่งไม่ใช่ว่าผมจะมานั่งคลิกอย่างนี้นะ ผมก็ซื้อ game pass ไปเลยที่มัน auto <laughs> แล้วก็ quick roll นะครับทั้งคู่ เพื่อที่ผมจะสุ่มได้อย่างรวดเร็วนะครับ เกมนี้มีตัวช่วยด้วยนะทุกคนก็คือน้ำยาครับ มันสามารถเพิ่มค่า lucky ได้ ซึ่งจะ drop อยู่ในส่วนต่างๆของ map ตรงนี้ก็คือ หนึ่ง จุด แล้วก็ตรงที่เมาส์ผมคลิกตรงนี้ก็ หนึ่ง จุด แล้วก็มีจุดอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ ตรงนี้ หรือในบ้านตรงนี้ แล้วก็ขอบขอบตรงนี้ ซึ่งมันก็จะถูกอยู่อย่างกระจัดกระจายประมาณนั้นครับ แต่ก็ไม่เกินตามโซนที่ผมบอก เพราะว่าในจุดอื่นๆเนี่ยยังไม่เคยเจอ อาจจะมีตรงปากถ้ำบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ส่วนใหญ่มันจะอยู่แบบจุดซ้ำๆตรงนี้แหละ เห็นไหมมันก็จะไป drop ตรงนั้นอีก น้ำยามีด้วยกันทั้งหมดสองแบบ สีเขียวคือน้ำยา lucky เพิ่มค่าความโชคดีครับ ขวดแรกที่เก็บตาม map จะบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สีฟ้านะครับจะเป็นขวดน้ำยา speed ซึ่งเวลาเรากินแล้วเนี่ยนะครับจะเพิ่มค่า speed ครับ กินแล้วมันจะอยู่ตรงนี้ครับ จะเพิ่มค่า speed ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะสุ่มตรงนี้เร็วขึ้น จากปกติมันจะโหลดตึ้งตึ้งตึ้งก็จะเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามารถกินทับกันได้ครับ แต่เปอร์เซ็นต์จะไม่บวก จะบวกแค่ตัวเวลานะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผมเนี่ยได้เอฟเฟกต์มามากมายแล้วครับ แต่เคยกดผิดไปครั้งหนึ่งไป รีมูฟอันห้าแสนที่ที่ผมสุ่มได้เยอะที่สุดนะครับ ก็เราสามารถดูได้ตรง collection เลยว่าเราเคยสุ่มอะไรได้บ้างนะครับ เนี่ยผมเคยสุ่มได้อันเนี้ยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีแล้วครับ <laughs> ผมกดผิดกด รีมูฟไปนะ ก็เหลือแค่อัน หนึ่งแสนสี่ร้อย ที่เยอะที่สุด ซึ่งวันนี้ผมต้องการมาหาอันที่เยอะกว่า ห้าแสน อันเก่าครับ โดยผมได้เตรียมอะไรหลายๆอย่างที่คิดว่ามันน่าจะช่วยผมได้ได้ง่ายขึ้น ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องบอกว่ามันมีถุงมือด้วยนะครับที่สามารถเพิ่มค่าต่างๆให้ได้ครับ เนี่ยมันจะมีให้ craft ซึ่งผม craft ไปเยอะแยะมากมายแล้วนะครับ ถุงมือ lucky ก็จะเพิ่มค่า lucky ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถาวรโดยที่ไม่ต้องกินอะไรเลยนะครับ อันบนสุดนะครับก็จะเป็นส่วนประกอบที่จะเอาไปประกอบกับอันอื่น คือจะทำถุงมือ lucky เนี่ยต้องก็ใช้ gear blessing อันนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยอันเนี้ย craft ทิ้งไว้ได้เยอะๆเลยครับทุกคน ลูน่าก็จะบวก speed ในการสุ่มเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่จำเป็นนะครับ แต่ว่าเราต้อง craft เอาไว้ เพราะว่ามันสามารถรวมกับถุงมือโซล่าได้นะครับ ลูน่าโซล่ารวมกันเนี่ยมันจะกลายเป็นถุงมืออันนี้ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะได้ทั้งคุณสมบัติของลูน่าและโซล่าอยู่ในถุงมือเดียวกันครับ แต่ถ้าใครอยากใช้แบบอันเดียวเพียวๆไม่สามารถทำอันนี้ได้เนี่ยก็แนะนำให้ใช้โซล่านะครับลูน่าไม่ต้องใช้ แต่ถ้าจะเอาสองอย่างมารวมกันมันจะกลายเป็นอันนี้ครับ ซึ่งมันดีมาก แต่ก็ต้องใช้ส่วนผสมของอันนี้ด้วย และถุงมือแจ็คพอตที่ผมใช้อยู่นะครับ เป็นถุงมือสำหรับฟาร์มเงินครับ ถุงมือนี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเยอะกว่าลูน่าโซล่าบวกกัน แต่จะน้อยกว่า Exo นะครับ Exo เนี่ยเป็นถุงมือที่ดีที่สุดในเกม ซึ่งน้องผมก็ใส่อยู่เนี่ย มันจะเป็นถุงมือเนี่ยนี่ครับ เปอร์เซ็นต์การ lucky เนี่ยจะสูง ร้อย เลยนะครับทุกคน แล้วก็ค่าในการ speed click roll จะสูงกว่าปกติ แต่ถามว่าทำไมเราต้อง craft ถุงมืออ่าแจ็คพอตเอาไว้นะครับ ถุงมือนี้ใช้สำหรับฟาร์มเงินโดยเฉพาะเลยครับ จะเป็นถุงมือที่ฟาร์มเงินดีที่สุด เงินเนี่ยจะมีส่วนผนวกไว้กับการอัพกระเป๋าครับ การที่เราอัพกระเป๋าได้เยอะเราก็จะเก็บของได้เยอะ ซึ่งถ้ามาเริ่มต้นเนี่ยมันจะเก็บของได้แค่ หก เอง ผมอัพถึง สิบสอง แล้ว ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีเงินอยู่ สองหมื่นสี่พัน เงินทั้งหมดนี้ผมได้จากถุงมือนี้เลยครับ เพราะทุกครั้งที่เราสุ่มได้แจ็คพอต แจ็คพอตเนี่ยมันจะแค่หนึ่งใน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ก็คืออันนี้ทุกครั้งที่เราสุ่มได้อันนี้เนี่ยนะครับเราจะได้เงิน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับซึ่งมันจำเป็นกับการเอามาอัพกระเป๋ามาก ซึ่งวิธีการหาเงินที่ดีที่สุดคืออันนี้ อีกวิธีหนึ่งคือการวิ่งเก็บเหรียญตาม map ครับซึ่งผมมองแล้วว่ามันเหนื่อยมันมันมันเหนื่อยอ่ะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบนี้ดีที่สุดครับปล่อยจอยแล้วปล่อยทิ้งไว้ได้แล้วเงินก็ขึ้นเรื่อยๆเราก็สามารถที่จะเอาเงินมาอัพ อัพ อัพ อัพและก็อัพได้อย่างนี้ครับก็จะเป็น สิบเจ็ด แล้วตอนนี้ที่ craft ถุงมืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแต่มันยังมีที่ craft ยาด้วยนะทุกคนซึ่งมันจะอยู่ในถ้ำครับวิธีการเนี่ยผมจะพาไป โอเคครับเมื่อเราเข้ามาในนี้แล้วเราก็โดดลงไปในรูนี้เลยครับจากนั้นนะครับเราก็ตรงมาแล้วก็หักซ้ายมาตรงนี้แล้วก็โดดเข้ามาตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ แล้วจากนั้นก็โดดเข้าไปตรงนี้ แล้วจากนั้นก็มาตรงนี้ครับปุ๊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 บทางจะค่อนข้างมืดหน่อยนะทุกคน เราก็โดดขึ้นตรงนี้ตรงนี้ นะครับแล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ โอ้ยล่วง มาตรงนี้ตรงนี้ครับ แล้วจากนั้นเราก็เจอเจอเทียนมากมายเลยซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าเราจำเป็นต้องจุดไหมแต่ว่าผมไม่จำเป็นต้องจุดเพราะว่าผมต้องการแค่เข้าไปคราฟของ เราขึ้นตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็มาตรงนี้นะครับแล้วก็จากนั้นขึ้นตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ครับระวังหลุมดีๆนะมันจะมีหลุมอยู่โอเค แล้วเราก็จะเข้ามาในนี้ครับเราก็จะเจอเข้ากับผู้ชายคนหนึ่งที่มันมีภารกิจให้เราทำแต่ผมไม่ได้สนใจภารกิจเราจะมาคราฟน้ำยาต้องบอกก่อนน้ำยานี้ผมยังไม่เคยกินนะครับแต่แบ็คบอกว่ามันสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้จากหนึ่งร้อยเป็นมากกว่าเดิมซึ่งผมก็ได้ craft น้ำยาอันนี้เอาไว้แล้วระดับสองนะครับเป็นอันนี้แต่ตอนนี้ผมต้องการ craft น้ำยาระดับสามนะครับแต่ว่ามันมันใช้อันนี้ซึ่งซึ่งเราไม่ได้เตรียมเอาไว้นะครับก็ผมก็จะแค่ให้ทุกคนมาดูครับว่ามันมีอะไรบ้างมันสามารถ craft น้ำยา lucky ที่สูงขึ้นได้น้ำยา speed ที่เร็วขึ้นได้น้ำยาอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมันเป็นผมก็ไม่เข้าใจอ่าเดี๋ยวผมครับ speed speed ขาดอันหนึ่งว่ะเดี๋ยวไปเก็บก่อน เอา Comet
เห็นมี
อันนี้ผมแค่กดเล่นๆนะทุกคนซึ่งเนี้ยเวลาเราได้ของดีเนี่ยมันจะเป็น cutscene อย่างนี้ครับ cutscene สั้นๆอันนี้ได้เป็นเราสามารถเปิดแชทดูได้ครับเพื่อความชัวร์เพราะบางทีมันขึ้นไม่ตรงกันได้เป็น Comet ครับนี่เวลา Comet เราใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับแต่อันที่ผมชอบที่สุดนะตอนนี้ก็คืออันแสนอันนี้ครับมันเท่ดีอะ ดูดิ
เนี่ย
โอ้อันนี้ก็เป็นของที่ดีนะครับ มันก็เลยเป็นเอฟเฟกต์งี้ ถ้าปกติถ้าไม่ใช่ของดีเนี่ย มันก็จะไม่มีอย่างนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็น undead ครับหนึ่งทับหนึ่งหมื่นอันนี้ถ้าได้นะทุกคนมันมีมันมีความจำเป็นต้องใช้กับบางอย่าง ก็คือเราสามารถ craft ถุงมือ Exotic ได้โดยใช้ undead ซึ่งถ้าทุกคนจะลบทิ้งเนี่ยผมว่าอย่าลบทิ้งเลย เข้ามาตรง Exotic เนี่ย Exotic เนี่ย แล้วก็กด add ทิ้งเอาไว้ อันไหนที่จะไม่ใช้เนี่ยกด add ทิ้งเอาไว้เลย อย่างเช่น สมมุติว่าผมมีอันนี้ผมจะลบทิ้งว่ะ แต่ว่าเอามาใส่นี้ดีกว่าครับ อย่างนี้ให้มันเต็ม
Two thousand years later.
เย้และแล้วน้ำยาสีฟ้าก็ drop แล้วนะครับ ขวดที่เราต้องการเขี่ยวไปก่อนเลยก่อนที่แม่งจะหายไปโอเคครับเราไป craft น้ำยาความเร็วที่เร็วกว่าปกติกัน ตัดภาพไปตอนหน้านู้นเลยละกันโอเคเราถึงที่ craft แล้วนะคนกด craft ไปเลยครับเปี้ยงโอเคตอนนี้เราก็ได้น้ำยารวดเร็วมาแล้ว แต่เราจะไม่ craft อันดับอันสองนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ speed potion อีกสิบขวด มันหายากมาก อยากทำนะ หายากมาก แล้วก็น้ำยา universe เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมต้องอธิบายน้ำยาแต่น้ำยาก่อน น้ำยาบนสุดเนี่ยมันเขียนว่ารับประทานแล้วเนี่ยจะได้โชคลาภ อันที่สองจะเร่งความเร็ว อันที่สามเนี่ยผู้ที่ทานแล้วเนี่ยจะได้รับพรสวรรค์ พรจากสวรรค์ประมาณนั้นอะและอันสุดท้ายเนี่ยมันเขียนว่ามันมีความลับของจักรวาลอยู่ในน้ำยานี้ <laughs> ซึ่งผมมีน้ำยาเนี่ยอยู่สองขวดใช่ ผมมีสองขวด ผมว่าสองขวดก็พอละ มีนี่ตั้งสามสิบสามขวด แต่ผมคิดว่าเอาไว้ใช้เพิ่มเวลามันก็ดี เพราะน้ำยาความลับจักรวาลผมไม่รู้มันจะจากความลับตรงไหนไง ไม่ครับเพิ่มแล้วสามสิบสามขวดเราจะเก็บไว้ใช้นะครับเฮ้โดนผมจะทำการน้ำยาต้องเอาสักหน่อย ผมจะกินน้ำยาความเร็วก่อนนะครับ ผมจะกินทุกอย่างให้มัน stack กันให้หมดเลย แล้วผมอยากรู้มากว่าความลับจักรวาลคืออะไร ผมจะกินน้ำยา speed แบบปกติกัน เรามาจะดูกันว่า speed ปกติมันจะอะไรยังไงเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะ เราจะเริ่มลุยแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะสุ่มสักประมาณสัก แปดหมื่น ก็พอ เอาแบบ หกพันนะ หกพัน ครั้งอะ แปดหมื่น พอ ได้อะไรก็เอาแค่นั้นเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ มาลุ้นกันว่าผมจะได้อันที่ดีเท่าอันเดิมผมกลับมาไหม ห้าแสน หรือมากกว่านะครับ ผมอยากได้อันหนึ่งล้านเป๊ะๆมันสวยมากเลย โอเค ผมจะกินน้ำยา speed ก่อนหนึ่งอัน ปั้ง มันก็จะเพิ่มความเร็ว speed มา จากนั้นผมจะกินน้ำยาที่ผมทำมาครับ ก็คือน้ำยาอันนี้ น้ำยาที่ผม craft ไประดับสอง lucky ระดับสอง กินแล้วได้อะไร อู้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สี่ร้อยวิ แล้วจากนั้นผมจะอัดอันนี้เข้าเพิ่มไปได้ไหมอุ้ยอัดเพิ่มเข้าไปได้อีกหนึ่งร้อยบวกอีกสองร้อยจากนั้นผมจะกินน้ำยา speed แบบขั้นสุด speed ขั้นสุดบวกอีกสามสิบ อันนี้ตรงนี้ตึงตึงตึงรัวกว่าเดิมแล้วทุกคนเห็นไหมจากนั้นนะครับผมจะอัดน้ำยา speed อันนี้เข้าไป และกินน้ำยาที่เรียกว่าความลับจักรวาล มันเขียนว่าอะไร ออร่าในนี้จะไม่ได้รับผลกระทบจากการพัฒนา คืออะไรไม่รู้ เฮ้ยผมยังลืมใส่ถุงมือได้ไง ผมลืมใส่ถุงมือแจ็คพอตอัดเข้าไปเพิ่มอีก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ขั้นสุดนะครับ แล้วอู้มาแล้วมาแล้วมาแล้วมารัวๆมารัวๆมาอีกหนึ่งครั้งปึ้งนี่
โอ้ผมผมนึกว่าพี่ได้สองแสนห้าพี่
ใช่เหรอ
<laughs> พี่บอกว่ามาแล้วไง
สองสองร้อยห้าสิบล้านเนี่ยนั้นอ่ะเจ๊ตอนนี้น้ำยาคือบานจัดเรามาสรุปกันใหม่นะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บวก สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด lucky นะครับแล้วก็บวกความเร็วในการสุ่มอีกแล้วก็ไอ้น้ำยาความลับจักรวาลอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไม่ออกอะไรเลยเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้เราได้อัน สี่พัน ไปมารัวจัดมารัวจัดพลังแห่งน้ำยานี่มาสองอันติดแต่ตอนเนี้ยยังไม่มีอันดีเลยและไอ้น้ำยาความเร็วสุดยอดขั้นสุดยอดของเราก็จะหมดแล้วด้วย
Two thousand years later.
ถ้าเราเข้าตรงนี้ก็เทียบเท่ากับว่าเรามีถุงมือแบบโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ่ะหรือ หรือว่าพันล้านมันจะออกกับให้ผมเลยวะเฮ้ย
ไม่ไม่เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่น
เฮ้ยเงียบไปแล้วนะครับตอนนี้ผมเริ่มเศร้าแล้วน้ำยาความเร็วของเราก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วความลับจักรวาลที่ผมกินมาก็ไม่ได้ช่วยอะไรผมเลยและน้ำยา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เราแม่งก็จะหมดในเร็วๆนี้แล้วแล้วจากนั้นผมก็จะเป็นแค่ไอ้ไอ้ไก่ตัวหนึ่งที่มีแค่หนึ่งร้อยกับเจ็ดสิบเจ็ดคือจะไม่ให้อันดีๆผมเลยใช่หรือไม่ล่ะผมขอได้หรือไม่สงสารหมาตัวนี้เถอะห้าแสนอันเดิมก็ได้หรือจะเป็น
แปดแสนห้าก็ได้
แปดแสนห้าล้านหนึ่งก็ดีล้านหนึ่งก็จบเลยอ่ะคือจบเลยอ่ะคือถ้าไม่ให้ dislike map นะ
ขู่ด้วย
dislike นะบอกก่อน พระเจ้าไม่เข้าข้างผมหมดแล้วน้ำยาไม่เหลือแต่น้ำยากำกำทุกคนสุ่มได้อันแบบเท่าไหร่กันบ้างครับเขียนคอมเมนต์แล้วส่งไอดีมาให้ผม <laughs> ผมไปลบให้ผมจะรีมูฟให้แม่งหมดกระเป๋าเลยน้ำยาจักรวาลนี้อย่าไปทำนะครับเปลือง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 เครียดว่า ช่างแม่งละผมจะกินน้ำยาเลยละกันน้ำยานี้ถ้าแบบขั้นแรกจะบวกเท่าไหร่ร้อยห้าสิบละมั้งจริงด้วยร้อยห้าสิบจากนั้นผมก็จะรับประทานน้ำยาแบบปกติไปด้วยอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เปี้ยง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 สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำยาแห่งจักรวาลมาแล้วรอบึ้งเลยน้องวานสองร้อยล้านอะครั้งแรกที่น้องจะได้เห็นเคเคเคกดหยุดรอบนึงก่อนแล้วก็กดเพิ่มเข้าไปเคเค
เงียบจังเลย
ซูมอย่างรวดเร็วอยู่ครับตอนนี้ขอเคาะจอแบบลั่นๆหนึ่งทีนะแม่เจ๊ไม่งั้น dislike นะเว้ย
สีท้องอ่ะสีท้องอ่ะไปไป
ว้า อันเดิมไอโคเมตสีขาวอย่างนี้โคเมตโง่โง่เบื่อ
เดี๋ยว
ผมโคตรเบื่อไอโคเมตโง่โง่นี้เลยอันนี้น้องผมส่งมาให้ดูนะทุกคนว่าแสงของแต่ละอันเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับแสงสตอมเมอร์ก็เป็นสีขาวแสงอันนี้ก็โคเมตก็เป็นสีขาวอันนี้ก็เป็นสีแดงนะครับซึ่งอันที่ผมอยากได้เนี่ยมันคืออันแบบสุดยอดอภิมหาอภิมหาอภิมหาของอภิมหาอีกทีนึง
บีวาย เออพี่อ่ะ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  จะแตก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 
เฮ้ยทำไมกูเป็นคนมาทำคลิปแล้วอีกคนนึงมันจอแตกไม่หยุดวะ อันสองแสนออก เฮ้ย กูเริ่มไม่ไหวแล้ววะใส่ดิ
ไม่แต่ผมแต่ผมมีแล้วอ่ะวันหนึ่งเฮ้ยเกือบกดผิดไปกดรีมูฟนะเกือบละ
ใส่ แหมอ้ายโอ้ยของพี่สวยกว่าว่ะแสนหนึ่งสวยกว่า
เฮ้ย มาจริงอ่ะ โอ้ย <laughs> สองหมื่นแปดว่ะ
เบื่อแล้วผม dislike จริงแค่นั้นแหละอีกคนนึงออกจัดเลยกูซื้อกูจ่ายกูกินความลับจักรวาลไปอ่ะเพราะว่าผมว่าถุงมือนี้แม่งเริ่มไม่ใช่ละผมจะไปกินถุงมือโซล่าใช้ถุงมือโซล่าแล้วมึงไม่ใช้ไอ้ลักไก่ยังไงแปดวิสุดท้ายมึงจะออกไหมน้องชายพี่ออกเถิดน้องชายพี่เราได้แค่น้ำดองน้ำยมน้ำยานี้แล้วทุกคนไม่มีน้ำยาอื่นแล้วครับแล้วเราก็ต้องวิ่งไปตรงนู้นแล้วครับไม่เหลืออะไรแล้วครับชีวิตถ้าหมดน้ำยาทุกขวดผมก็จะจบแค่นี้ผมจะไม่ดึงอีกต่อไปผมจะไม่ดึงหลังลังดึงดึงใดต่อไปเลยผมก็จะ dislike ด้วยแค่นั้นแหละ เอาเหอะว่าอันนี้กาก
เฮ้ยพี่แตกครับพี่
โอ้ยผมว่าน้ำยาจักรวาลนี่มันกินเพื่อคนอื่นแล้วมันไม่ได้กินเพื่อตัวเองแล้วโว้ยโอเคครับน้ำยารสนี้หมดคือจบจบสิ้นจบสิ้นแล้วผมจะไม่เก็บน้ำยาเพิ่มแล้วด้วยแปดร้อยวิสุดท้าย
<laughs>
ไม่ได้ก็พอเจอคลิปหน้าฟาร์มน้ำยาสักพันล้านขวดก่อนเจอผมสองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์บวก สามพันล้านเปอร์เซ็นต์บวกอีกสี่หมื่นล้านเปอร์เซ็นต์มาทำไมให้อายบ้านนาละโคเมตรโคเมตรเต็มไปหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าโคเมตรแล้วเบื่อสุดๆหลับดีกว่ากู อือ สิบ เก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดแล้วเย้ ตายปะ ก็โอเคคุณทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนมาแนะนำวิธีการเล่นแล้วก็วิธีการเพิ่มดวง <laughs> แต่ไม่ได้อะไรเลยวะ คือแบบออกดีสุดอะไรวะเนี่ยวันนี้เจ็ดหมื่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมจะไปทำการฟาร์มน้ำยามาเยอะๆเลยแบบเยอะจัดๆถ้าหากว่าใครอยากดูอีกใน อี พี สองก็ขอคลิปนี้แค่พันไลค์พอนะครับ อี พี หน้าเดี๋ยวผมมาจัดเต็มระบบให้แบบน้ำยา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแบบตึงๆนานๆยาวๆเลยสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าใครอยากฟาร์มตังก็ไปทำถุงมือซะ คลิปนี้ไปละบุยบุยก็ใครได้เท่าไหร่กันบ้างเนี่ยเขียนคอมเมนต์มาด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะช่วยล็อบให้ล็อบไม่ให้หมดอะ